กำลังไปเด็ดอะไรนะ
ผลไม้
ผลไม้
ผลไม้ชื่ออะไรครับ ชม
ชมพู่
โอเค
เดี๋ยว
ขโมยชมพู่คนอื่นได้ไหม
โอ้ย นี่ชมพู่ อ๋อมีในถุงด้วย เขากันแมลงบีเคนี่เขาเอาใส่ถุงไว้เพื่อเป็นการกันแมลง เราสามารถเด็ดได้เป็นพวงเลย นี่นะคะ เป็นพี่เขาทำไว้โหมีฝรั่งด้วย นี่ก็จะมีคนมาเด็ด โอ้ อ๋อ แกะถุงพลาสติกก่อนเหรอคะ แล้วค่อยเด็ดเหรอคะ
อ๋อเด็ดมาเลยค่ะพอดีเอาถุงไว้ข้างบน
อ๋อ
เปิดดูเลยก็ได้ค่ะ
อ๋อ เปิดดูเหรอคะ ขอบคุณนะคะ นี่
แล้วเราก็เอาถุงใส่ถุง
สามารถ อ๋อ ถุงเหมือนเดิมถ้ามันยังไม่แดง อ๋อ
แต่ต้องค่อยๆนะคะ เดี๋ยวมัน
เดี๋ยวมันหลุดใช่ไหมคะ
หลุดจ้ะ
อ๋อค่ะ
ประสบการณ์เลยแหละ ต้องค่อยๆเลย
นี่เธอ ฉันจะเห็นแล้วนี่ฉันจะเข้าไปแล้วนะ ฉันจะเข้าไป
เข้าร่องนี้ก็ได้เนี่ย
ฉันจะเข้าไป บีเคมาหาแม่อย่างนี้แล้วลูก เต็มเลย
ซอยนี้มา
นี่มาร่องนี้ก็ได้เนี่ย
ไหนคะ โอ้
เดินดู
ยเต็มเลย
โต๊ะพ่อไปไว้ไหนกัน
ไม่เห็นจะเยอะเลย
นี่ไง
เห็นยัง
มีผลไม้อยู่ในนี้เขาห่อไว้กันแมลง
ไปเดินไปสิลูก
นะดูตามพ่อมา
ไม่ถึงอ่ะ
นี่ไงต่ำๆก็มี ดูไปปลายก่อนไป
อ่ะเดี๋ยวดีเดี๋ยวโบจะเริ่มแกะอันนี้ เนี่ยอันนี้น่าจะสุกนะ เนี่ยแดงแดงแล้ว
ช่วยกันไป
โอเคมาแล้ว
ไม่อ่ะ
ทำไมอ่ะ อ่ะแม่ถอดถุงแล้วหนูก็เด็ดเลย
ช่วยกันช่วยกันไปเร็ว
โอ
อุ้ยแดงเลย
้ยไม่อยากมือเปื้อนเนา
เดี๋ยวล้าง
BK
ะ
มือได้ครับ
แต่ให้อาหารสัตว์มันไม่ค่อยเปื้อนมา
นี่แตน
มันมีสีดำๆข้างล่าง
ชมพู่
มันปกติของชมพู่
ได้แล้วไปอ่ะลูกช่วยถือนะ ไปเดินเลยครับ
ผมว่าต่อไปนี้
อันไหนครับ
เดี๋ยวหนูก็เริ่มสนุกไป
ชี้ดูดิ เอออันนี้ลูก เก่งมากเลยมาเดี๋ยวแม่ชี้นะ อันนี้ใช่ไหม ใช่ แล้วก็เปิดดูก่อนโอ้ลูกเบลเลอร์เลยอันเนี้ย โอ้ยลูกเบลเลอร์เลยหูใหญ่กว่านี้อ่ะ ไป ยังอุ้ยฉันว่านี้สุกแล้วนะ เนี่ย
มันเหมือนปลาดิบชื้น
แดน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  โบเด็ด
นี่ อ่ะพี่เค ให้พ่อดูเราได้กี่อันแล้ว
สามอัน
อืม ว้าว
เฮ้ยเด็ดสนุกดีอ่ะ
เป็นสีมะเมี่ยวนะ แล้วมันจะตึงเวลาเก็บอะเราก็ทำอย่างนี้ เนี่ย มันจะเก็บง่าย
ค่ะ อ๋อ เฮ้ยมีแมลงกัดด้วย ขอบคุณค่ะ
เก็บไปอะเดี๋ยวป้าเขาก็เอาออกเอง
อืม
ป้าแต๋วอะคนนั่นแหละ
มาถ่ายเป็นภาพนิ่งกัน